อ่ะทีมพร้อมแล้วนะครับจัดไป อันนี้ทีมดังแดดงนะครับคนนี้ก็เป็นหนึ่งในรุ่นปาฏิหาริย์นะครับเคยมาเล่นในช่องพี่ชนะเก้าตาติดนะครับดังแดดงนะ มาดูกันครับว่าแมตช์นี้เขาจะเล่นยังไงคนลงสมัครกับสองร้อยกว่าคนนะครับพี่ไม่สามารถจัดการให้ใครได้ทุกคนนะครับผมใครที่มีปัญหาเล็กน้อยก็แก้ด้วยตัวเองนะครับใครไม่ไหวจริงก็ทักหาพี่นะเดี๋ยวพี่จะช่วยแก้ปัญหาให้นะครับปัญหามีไว้แก้นะใครมาลงทัวร์นาเมนต์พี่นะครับจะได้ประสบการณ์แปลกใหม่แบบนี้นะครับผม
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel
ไม่ใช่ทีมเดิมนะครับ ยังไงกันเขาจะเล่นกันหรือเปล่าถ้าเขาแข่งกันก็ถือว่าเล่นนะครับแต่ถ้าใครไม่พอใจก็ไม่ต้องเล่นนะยืนเฉยๆนะเดี๋ยวพี่จะ rematch แล้วบอกให้เลือกทีมเดิมนะครับ
ナイスパス。どうだ、また決めたぜ。
โอเคเขาไม่เล่นนะอันนี้อ่าต้องเลือกทีมเดิมนะ เล่นหรือเปล่าเอาเล่นเว้ย เอาเล่นก็เล่น เอาเล่นก็เล่นนะผมอาจัดไปนะ เอามาเช็ค rune กันก่อนนะครับว่าเขาใส่ rune มาหรือเปล่าเมื่อกี้เขาพลาด
俺が階段のリバウンダーだ。
ใส่ rune มากันนะ อ่ะโอเคนะครับใครแข่งรายการพี่แล้วไปลงแรงอย่าลืมใส่ rune นะ จัดไปเลี้ยวตะ กระชากยิงไม่ลงนะครับผม สกุลงี rebound คืนมาได้นะครับ
ベストポジション。
ส่งให้กอแลไปก่อนนะครับพอดีเป็นเพื่อนกัน รักนะจุ๊บๆกอแล แล้วจังหวะนี้ layup ไม่ลงนะครับผม
俺の勝ちだ。
ไม่ลงก็ rebound เองก็ได้ เซนโดหลอกไปส่งไปฟุกุดะยิงลงๆเน้นๆลงแน่นอน เรียวตะกระชากหลอกส่งไปลิงจัม จัมดังไปนะครับโดนบล็อกร่วงเลย
เรามาพังทำลายความเหงา
ขอบคุณยี่สิบห้าดาวคนของเธอนะจ๊ะล้านลาไม่เป็นขอบคุณครับ
พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel
リバウンド桜木。
เป็นกำลังใจให้ครับสู้สู้
どうだ、また決めたぜ。
ขอบคุณมากๆครับผมและสิริอ่านชื่ออะไรพี่ตั้มเดี๋ยวโหล อ๋อเป็นกำลังใจให้ครับเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆโอเคครับผม
ナイスパス。ベストポジション。
แล้วจ่ายไปอีกแล้วนะครับผมกอและให้ใต้โต๊ะหรือเปล่า
落ち着け、パス。
จังหวะนี้เรียวตาเสียขวัญเลยนะจ่ายกอและไปสองลูกนะครับผม โอ้โห กอและถึงจะเป็นเพื่อนกันก็เหอะกอและเขินมาแล้วเนี่ยส่งขนาดนี้
ナイスパス。
เรียวตาว่ายังไง
ナイスアシスト。
จ่าย นึกว่าจะให้กอและอีกกอและยกมืออยู่โล่งๆยิงไปก่อนสวยครับผมหกเท่าจัดไป สวัสดีครับใครมาใหม่สวัสดีครับใน Facebook รบกวนแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลย เซนโดว่ายังไงหลอกส่งไปฟุกุดะดังไปเลยละกันนำไปก่อนสองแต้มนะครับผม
落ち着け。
หกต่อสอง แปลกแฮะวันนี้ดังไดดงไปยืนเซนเตอร์นะครับไม่เล่น เอส จี นะ แล้วยิงแสกหน้าได้แต้มว่ะ
どうだ、また決めたぜ。
แสกหน้าลง รูนไม่มีแต่ยิงแสกลงแปดเท่านะครับผมคู่นี้สูสีอีกแล้วเดือดเดือดเดือดทุกคู่เลยแล้ว layup
来い。
เฮ้ยอาศัยจังหวะทุกคนเผลอ quick layup ไป เดลตะหลอกส่งนะครับติด ยังไงส่งให้ลิงดังสดไปเลยก็โดนสดไปเลยละกัน เฮ้ยดังเดดงเล่นเซนเตอร์เป็นด้วยแบบเนี้ยชาบูแล้วดังนะผมก็ไม่กลัวทำไมอ่ะ
また決めたぜ。
จะบล็อกก็บล็อกไปนะผมจะดัง เซนโดส่ง
落ち着け。パス。
คืนฟุกุดะเซนโดหลอกส่งฟุกุดะไม่ลงนะครับแล้วก็ไม่ลงนะครับผมกอและ ulti ได้มานะยังได้อยู่นะครับ
勝負はこうでなくちゃいかん。
เซนโด ulti ไปยังไง จัดไปห่วงโยก สิบต่อสิบสองนะครับผมจังหวะนี้
ナイスパス。
ฟุกุดะเก็บบอลมาได้นะครับผมเซนโดหลอกส่งดังไปเลยละกัน เรียวตะ
ナイスアシスト。全国ナンバーワンだ。
ว่ายังไง ใครทักหาพี่เดี๋ยวพี่ตอบนะเดี๋ยวพี่สตรีมคู่นี้ก่อนนะครับ
恐ろしいやつ。
อาจจะตอบไม่ครบทุกคนนะ เซนโดหลอกไปนะครับผมก็และเลยอะ ฮัลโหล ในในทีมมีทั้งเซนโดทั้งฟุกุดะนะ
ベストポジション。
กอและเพื่อนกันตลอดไปกอและก็ทำไมอะผมมีเพื่อนนะครับผมเพื่อนผมส่งบอลให้ตลอดอยู่แล้วแล้วยังไงผมก็ไม่แพ้นะผม จัดไปแล้วใคร rebound แล้วเซนโดบอกเดี๋ยว rebound ให้แยกล่างไปสับสองโดนเลยครับผมแล้วซากุระงิเก็บบอลมาได้นะครับจังหวะนี้ยังไงสิบต่อสิบสี่
嘘。ナイスパス。王者海南をなめんな。
ลิง ulti ไปนะครับผมสิบสองต่อสิบสี่นะอ่ะเกมเริ่มตึง
俺こそスーパールーキーだ。
นำเยอะนำเยอะแล้วเล่นนะครับคดีจะพลิกหรือเปล่า
甘いな。
สิบสองต่อสิบหกนะครับผม เดลตะหลอกส่งให้ซากุระงิ ส่งให้ลิงเดลตะว่ายังไงโดนเลยครับแบบนี้แล้วซากุวิ่งไปเก็บบอลได้นะครับเซฟไปได้
ナイスパス。ナイスアシスト。
แล้วลิงกระโดดไปเพื่อนไม่ได้ส่งบอล ส่งกันไปส่งกันมากระชากจังหวะนี้โล่งๆเน้นๆโคตรสวยแล้วไม่ลงนะครับผมซากุ rebound ได้อีกแล้วอ่ะเฮ้ยเซฟเกมรับอย่างดีแล้วยิงแบบนี้ไม่ได้นะครับผมไม่ได้เป็น
やろう。
เอส จี นะมาเคาะบอลยิงหลอกยิงอย่างนี้ไม่ได้นะแล้วโดนอีกแล้วนะครับผมเข้มจัดดังในดงไม่ใช่
ナイスパス。
main center ขึ้นไปโดนลิงเอาคืนลิงบอกเข้มมาเข้มกลับ แล้วหลอกส่งฟุกุดะฟุกุดะให้กอและกอและสามแต้มหรือเปล่าจังหวะนี้กอและหลอกส่งให้ฟุกุดะ
勝負してやるよ。
เราจะอันติยังโดนอะ ลูนไม่มีกันเดี๋ยวนี้แล้วสามแต้มไปเลยละกันมันจะหมดเวลานะครับแล้วอันติเซฟไม่ได้นะครับผมแล้วเรียบร้อย นำหกแต้มเหลือสิบสี่วินะครับตาแรกน่าจะเสร็จทีมของดังไดดงนะครับผม รุ่นปฏิหารเรามาเล่นเซนเตอร์เฉย main เอส จี จะมาเล่นเซนเตอร์ก็ได้นะครับอันนี้น่าจะสุ่มได้ทีมไม่มีเซนเตอร์นะครับ
俺が災難のリバウンダーだ。
แยกล่างไป แยกล่างไปอันนี้อารมณ์ถ่วงเวลาเฉยชนะแล้วว่าเออเล่นยังไงก็ได้
嘘。
เรียบร้อยนะครับเกมแรกนะเสร็จอ่าทีมดังไดดงนะครับนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะ ดังไดดง เอ็ม วี พี ด้วยว่ะ อันนี้รุ่นปฏิหารนะเล่น เอส จี ช่องพี่ชนะเก้าตาติดนะครับผมสุ่มทีมไม่มีเซนเตอร์ไปไปยืนเซนเตอร์ให้ก็ได้ เมื่อกี้ถ้ายิงสามแต้มลงนี่ใช่เลยอ่ะก็แล้วนะโอ้โห แล้วหาปู เอส วี พี นะครับผมเล่นได้ สิบสามจุดเจ็ด นะครับดังไดดงได้ เอ็ม วี พี สิบหกจุดหก นะครับจัดไป สูสีนะคู่นี้ชนะกันหกแต้มไม่เยอะนะครับ เซนโดฟุกุดะนะครับกอและนะ ทีมค่อนข้าง balance นะครับผม เลือกตัวมาดูดีเลยนะทีมดังไดดงนะครับ ส่วนอีกทีมหนึ่งกิเกนโทหยิบเป็นซากุระงินะครับโฮทารุหยิบเป็นลุคาวะล่างหนึ่งนะครับคิโยตะ เล่นโดยหาปูนะ อันนี้น่าจะ combo กันลำบากนะครับตัวละคร เล่นยากเดี๋ยวมาดูนะครับว่า gameplay จะเป็นยังไงนะครับมันอยู่ที่ skill play นะ แต่เลือกตัวมาค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ แต่ถ้าเอาลิงมาเป็นเล่นเกมรับอย่างเดียวนะครับก็โอเคนะ หรือถ้าลิง step ดีนะอาจจะไม่ต้อง combo ก็เล่นได้นะครับ แต่เล่นยากมากๆนะ แสกหน้าลูกแรกไปไม่ลงแล้วลูกว่า
決めてやる。
rebound ได้นะครับโฮทารุจัดไป ส่งให้คิโยตะชาบูไปสองทีส่งคืนลุคาว่านะลุคาว่า fade ยิงแสกหน้าไป ไม่ลงนะผมแล้วซากุโอ้โห
俺の勝ちだ。
rebound พลาดนะพลาดไปนิดเดียวนะครับบอลมันเด้งสองคุกคลิก
面白い。
นำไปก่อนสองแต้มนะครับทีมดังไดดงนะ
ナイスパス。
ทีมโฮทารุว่ายังไงครับ ลุคาว่า dunk อัดหน้าไปเลยละกันยืนวัดใจก่อน ดูเชิงก่อน ดูแล้วตบไม่ได้แน่นอน dunk อัดหน้าไปเลยแล้วกันแล้ว layup หลอกไปฟุกุดะยังไง flick layup หรือเปล่าส่งคืนเซนโดเซนโดเข้าไปหลอกอีกครั้งหนึ่งส่งกอและกอและจะเล่นเองหรือเปล่าส่งฟุกุดะ แสกหน้าไปลง
もっと、
โอเคสี่ต่อสองนะครับ
もっと褒めてくれ。
ดังไดดงนำไปก่อน โฮทารุส่งให้คิโยตะ
決めてやる。
dunk อัดหน้าไปสับมือนะจังหวะนี้โดนนะครับผม dunk อัดหน้าไปนี้เอออ๋อทีมเขาเน้น
また決めたぜ。
dunk อัดหน้านะจัดไป จัดไปช็อตวัดใจนะครับผม จะวัดได้สักกี่ลูกเดี๋ยวมาดูกันนะแล้วเซนโดส่งลูกนี้โดนนะครับผมโอ้โหเสียดายนะ speed หมดแล้วลูกว่าไปไม่ทันนะครับแล้ว dunk อัดหน้าไปดิเออ dunk อัดหน้าหลายทีแล้วดังโดบอกทนไม่ไหวนะขอ dunk อัดหน้าคืนมั่ง คิโยตะจ้ำจังหวะนี้สวยนะครับผม เอาตัวเพื่อนบังแล้วก็ dunk ไปเลยแล้วกัน เซนโดหลอกส่งอีกแล้วนะครับกอและ dunk ไปนะครับโฮทารุขึ้นบล็อกเซเลย กอและค่อนข้างตัวใหญ่ คิโยตะส่งลูกว่าลูกว่าสับมือโดนอีกแล้วนะครับผมเขาน่าจะจำได้นะ สนามมันแน่นไปหมดเลยอะเลี้ยงยากนะครับ
屈辱。
แล้วดังได้ดงโชว์ skill อะ dunk ไปเลยแล้วกัน เอาวะมาวะโฮทารุไม่ยอมแพ้นะครับผม สับสองโดนเหรอ dunk หนึ่งแล้วกันเซนโด
あんにゃろ。
quick layup ก็โดนตบเลยครับนี่ไม่มี rune ตบกันยับเลยว่ะ แล้ว layup ไม่ลง
俺が海南のリバウンダーだ。
หลอกสามรบกวนไม่ลงนะผมอ่ะแล้ว
俺が海南のリバウンダーだ。
rebound มาได้เหมือนเดิมเอาอีกที ก็ไม่ลงอยู่ดีแล้ว rebound มาได้อีกทีนึกว่าจะเอาอีกทีหนึ่ง สวยครับผมโล่งๆเน้นๆนำไปสี่แต้มนะครับทีมดังไดดงนะตอนนี้ถ้าทีมดังไดดงชนะคือเข้ารอบเลยนะครับผม
来い。
ทีมโฮทารุว่ายังไงครับ layup อย่างสวยเลย ใช้เทคนิคเฉพาะตัวไม่ต้องมีคน combo เซนโด ulti ไปจังหวะนี้ยังไง
勝負はこうでなくちゃいかん。はっ、来い。
ส่งคิโยตะโอ้ยโดนตัดบอลแบบนี้นะครับสวยครับผม ซากุเซฟไปได้นะครับ
ナイスパス。
ชาบูแล้ว dunk โดนเลยครับผมลูกว่าไปแล้วนะโฮทารุเซฟไปได้นะครับเลี้ยงจังหวะนี้
あんにゃろ。
หาพื้นที่เล่นได้ไหมไม่ได้นะต้องให้ลิงวัดใจนะครับลิงถอยยิงสวยครับจังหวะนี้เพื่อน rebound ได้ไหมโคตรสวย ชาบูไปสองทีโดดไปสองคนแต่เหลืออีกหนึ่งคนบล็อกไปก่อน เซนโดหลอกส่ง ก็และเล่นอีกแล้วโดนแล้วนะครับผมสี่แต้มไม่เยอะนะครับแล้วโล่งๆเน้นๆเลย
もっと
เอาวะ
もっと褒めてくれ。
ทีมดังไดดงมาดีนะนำหกแต้มนะครับผม จะแก้เกมยังไงครับทีมโฮทารุแล้ว
しつこい。
back step มามันเลยนะผมเป็นสามแต้มนะเก็บ stack ไปก่อนอีกสองลูกลงแล้ว แล้วโดนตบนะครับผมแล้วโอ้ยเก็บบอลอย่างสวยในช็อตนี้ซากุเล่นดีจัง
やろう。
เพราะว่า fade ไปโดนตบนะครับลูกเมื่อกี้น่าจะเป็นลูก
落ち着け。
stack น่าจะลงด้วยนะ เก็บบอลโคตรเทพ อยากให้กอแลนะกอแล
ナイスアシスト。
เลิกเป็นเพื่อนกันแล้วนะ
上等だ。
โอ้โหแล้วตบ ล้มเลยว่ะ บอกแล้วมันทำแต้มยากนะครับเพราะว่าไม่เพราะว่าไม่มีตัว combo นะไม่มีตัวหลอกส่งอะไรประมาณนี้นะครับ
勝負してやるよ。
เลือกตัวละครมาค่อนข้างเสียเปรียบนะ สกุลงิ skill layup ไปเลยแล้วกัน แล้วใครจะเก็บบอลนาทีนี้ ตามแปดแต้มนะครับผม มาดูกันนะ
屈辱。
ดังไดดงเล่นเอง
俺の勝ちだ。
เฮ้ย ฟุกุดะ rebound ฟุกุดะเป็นตัวละครที่ค่าจัมสูงนะ คือกระโดดสูงอยู่แล้วนะครับ rebound ได้นะ แสกหน้าลงอ่ะเรียบร้อย คนมันจะชนะ นำสิบแต้มนะครับผม อันนี้เลือกตัวละครมาเสียเปรียบนะ มันเล่นยากมากๆนะครับ
天才。
ulti ไปเลยละกัน เหลือสามสิบแปดวินะครับ ทีมโฮทารุตามอยู่แปดแต้มนะ น่าจะ
恐ろしいやつ。
ตามไม่ทันแล้วนะครับ อันนี้อารมณ์ส่งเวลา
落ち着け。
อารมณ์ส่งเวลานะที่ไม่จ่ายนะ
パス。
ดังไปเลยละกัน อ่าเรียบร้อยนะครับ ปิดบัญชี หาปูดังไปดี
また決めたぜ。
แปดแต้มนะครับผมตามไม่ทันอยู่แล้วนะยี่สิบห้าวินะครับ จะจัดสามแต้มหรือเปล่า ไม้ตายพร้อมแล้ว ไม้ตายพร้อมแล้วนะครับถ่วงเวลานะฮะนี้ถ่วงเวลานะแปดแต้มนะครับ
落ち着け。パス。
layup ไม่ลงนะครับ ไม่มีรูนี้ layup กันไม่ค่อยลงเนาะ
もっと、もっと褒めてくれ。
แต่จริงๆที่เล่นพวกตัว layup ก็ไม่เคยใส่ rune นะ
まぐれがあるか。
ตานี้ layup แทบไม่ลงกันเลย ไม่เคยใส่ rune layup อะเรียบร้อยนะครับ เกมนี้เสร็จทีมดังแดดงไปนะครับผม
ベストポジ。
ชนะด้วยสกอร์สองต่อศูนย์นะครับ ทีมดังแดดงนะ เมื่อกี้ชนะไปแล้วหนึ่งเกมนะครับ เกมนี้ชนะอีกหนึ่งเกม ดังแดดงได้ เอ็ม วี พี อ่ะ เล่นได้ทุกตำแหน่งจริงคนนี้